Look at this.
สามีมากินข้าว สามีมาหับกลับบ้านจ้ะ
What about this?
แล้วก็มีปลา มีข้าวกับปลา
Mm, mouth, mouth is watering.
อืม อืมเพิ่นบอกว่าแซ่บแซ่บ
Mm.
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บไป Hmm.
ปลาเอ่อ ปลาอิหยังวะ
Not tilapia, right?
ปลานิล ทำปลาราดพริก บ่แม่น เอ่อ ปลาสามรส แม่น ปลาสามรส อืม แซ่บคัก สามีมารับกลับบ้านก็เลยมากินข้าวทุกมื้อ ทุกบ่แม่นทุกมื้อ ทุกอาทิตย์ แต่ละอาทิตย์มา อาทิตย์ละครั้ง อันนี้ก็ข้าว
Ah.
แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สิให้สามีกินข้าวจ้า บ๊ายบายจ้า